แสงแดดอ่อนๆเลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะ สรุปรัฐบาลไทยค่ะ สรุปรัฐบาลไทยของงวดวันที่ 16 กันยา 2568เมื่อวานนี้เขาก็ขา ข้ามโขงเนาะขาข้ามโขงข้ามโขงจับคู่บ่ผ่านค่ะ จับคู่บ่ผ่าน แต่ว่าเด่นผ่านแต่ก็คือเขาเด่นมาที่8กับ9เน้นไปที่9คู่จับแล้วนี่ ผัดไปบ่ถือค่ะท่านผู้ชมไปบ่ถือ อันนี้ก็เป็นสรุปรัฐบาลไทยของงวดวันที่ 16 กันยา 2568 ค่ะท่านผู้ชม จังไหนก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะสำหรับ ช่อง YouTube ค่ะเจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะท่านใดท่านยังท่านแล้วกดติดตามก็กดติดตามไว้ค่ะกดติดตามไว้เพื่อแอดลงอยากได้ส้มตำลาวอยากได้จังจะ ก็ไปกดเอาเลยค่ะ ไปกดเอาเลย เอาก็ไปกดเบิ่งได้ค่ะเนาะอันนี้คือสรุปรัฐบาลไทยค่ะ ก็มองเป็นแนวทางค่ะมองเป็นแนวทาง มองเป็นแนวทางเพราะว่าชื่นชอบยังไงจังค่อยหยิบจับบ่ชอบยังไงมองผ่านได้ เพราะว่าทุกอย่างนี่ขึ้นอยู่กับFC ทุกคนเลยค่ะว่าจะชอบตามแอดบ่เพราะว่าแอดมีหน้าที่นำเสนอว่าเอ้าชุดนี้ของเจ้าตรงจิตตรงใจค่อยนี่เว้ยหยิบจับค่ะหยิบจับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแอดนำเสนอเป็นแค่แนวทางค่ะ บ่ได้ว่าฟันธงว่า 100% 1000% มันจะต้องมาค่ะ <coughs> ดับล่างค่ะ ดับล่างของงวดวันที่ 16 กันยาค่ะ ดับไปที่8กับ3 8กับ3ถ้าเราดับคุณเด่นให้เลือกเด่นค่ะ ให้เลือกเด่นเพราะว่าถ้าของเขาเด่นนะเขาก็ต้องทิ้งค่ะ ของแอดดับแอดก็เอาลงถ้าของแอดเด่นแอดก็จะเอาขึ้นแม่นจะไพ่ของดับบ่ได้สนค่ะ ดับบนค่ะ ดับบนไปที่5กับ3 5กับ3ดับไป10หน่วยค่ะ ดับไป10หน่วย แต่ว่า3ชนเด่น3ไปชนเด่นให้ดับแค่5ตัวเดียวค่ะ ดับไปที่5ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาเล่าความฝันให้ฟังโค้งสุดท้าย <laughs> แอดคิดว่าบ่กระดานบนกับกระดานล่างที่จะเข้าค่ะ กระดานบนกระดานล่างที่จะเข้า เป็นอย่างนั้นมันฝันดีอยู่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง มันจะเป็นแบบไหน กระดานล่างค่ะ ครบล่างกันบนค่ะ ครบล่างกันบน901 567 901 567ค่ะท่านผู้ชม เด่นไปที่1แล้วก็เด่นไปที่1แล้วก็6เด่นไปที่1แล้วก็6ค่ะท่านผู้ชม ลุงแล ลุงแล ครบบนค่ะกระดานบนครบล่างกระดานบนค่ะกันล่างค่ะ6 7 8 2 3 4 6 7 8 2 3 4เด่นไปที่7แล้วก็2 ไปปลูกบางนั่นเนี่ย
ลุกแล้ว
6 6 7 8 2 3 4 6 7 8 2 3 4ค่ะท่านผู้ชมเด่นไปที่2แล้วก็7แอดเน้นไปที่7ค่ะเน้นไปที่7รองที่2ค่ะถ้า7ก็จะเป็น7 8 7 4 7 3 7 2 7 6ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าที่สวยที่สุดตามได้แต้มที่แอดจับคู่หันก็อยู่ที่73แล้วก็78 73แล้วก็78ลองที่76ค่ะ ถ้า23ถ้า2นี่ก็จะเป็นที่23แล้วก็28ค่ะ23แล้วก็28สวยที่สุดค่ะ บางคนก็ว่ามี4กะอยู่ที่สูตรของไผของมันค่ะอยู่ที่สูตรของไผของมัน ถ้าวงล้อที่เพิ่นหมุนน่ะ กองฉลากเพิ่นหมุนมาถึงของเฮาเฮาก็จะเฮ้ ถ้าหมุนไปถึงของเพิ่นเฮาก็จะเหงาค่ะท่านผู้ชม <laughs> ก็เป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้แนวทาง <coughs> สำหรับสูตรเทียบชนค่ะเอาสูตร จับหลักค่ะสูตรจับหลัก มองไปที่หลักค่ะหลักนี่คือ307 4185ค่ะ307 4185ค่ะนี่คือหลัก อันนี้คือตัวจับ269 269หลักเขาเสียมาแตะใส่แอดหลักนะ หลักเขาสิมองจังไหนหลักนี่คืออยู่ในใจของแต่ละคนค่ะหลักนี่คืออยู่ในใจของแต่ละคนว่าท่านชอบหลักใดมีหลักใดที่ท่านชอบ สมมุติว่าแอดนะแอดชอบหลัก7แอดก็จะมองไปที่หลัก7เลยค่ะ แอดก็จะมองไปที่หลัก7เลยนะ แต่ละหลักจะมีแค่3หาง ถ้าชอบหลัก3ก็มองไปที่หลัก3ก็มีแค่3หางค่ะไปได้บนไปได้ล่างค่ะสำหรับสูตรจับหลักค่ะเอาแคปหน้าจอได้เลยค่ะ มองไปตามหลักค่ะบางคนมันก็ใส่บ่เป็นบางคนก็ว่าเจ้าไปขายนาเจ้ามาซื้อรถ หลายตัวปานนี้บ่ถือก็ให้มันรู้ไปเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือสูตรค่ะเป็นสูตรก็ให้มองแค่หลักเดียวมองแค่หลักที่เขาชอบแค่นั้นค่ะ แต่มีแค่3หางเขาก็แค่ ส่วนมากแล้วเพิ่นก็จะเอาไปเป็นสูตรเทียบชนสูตรเทียบชนกับสูตรของเพิ่นว่าที่เพิ่น จับเนี่ย ที่เพิ่นจับมาเนี่ยมันตรงกับสูตรจับหลักบอแค่นั้นค่ะท่านผู้ชม <coughs> เด่นล่างค่ะเด่นล่างสูตร1เด่นไปที่1กับ5ค่ะ1กับ5แอดไม่มี10ล่างไม่มีหน่วยล่างค่ะแอดกับมีแตะเด่นแล้วเขามาใส่กันหมุนกันแล้วเขาก็หาแต้มแค่นั้นค่ะ เด่นล่างสูตร2 6 9 0 7ค่ะ6 9 0 7ค่ะ อันนี้เด่นล่างสูตร2เขาก็มาจับกันแล้วเขาก็จะมาเบิ่งกันว่า ตัวใดมันได้แต้มแค่นั้นค่ะ เด่นบน7กับ2เด่น7กับ2แอดเน้นไปที่7ค่ะเน้นไปที่7เขาก็มาเบิ่งจับคู่กันค่ะ จับคู่ จับคู่ชุดบนก่อนนะ จับคู่ชุดบนค่ะบนกันล่างจับคู่มาที่ เด่นไปที่7รองที่2ค่ะจับคู่มาที่73 78 23 28กันที่6 6 4แล้วก็62ค่ะกันที่64แล้วก็62เน้นไปที่73 78แล้วก็23บ่คือหมูแม่นบ่ค่ะบ่คือหมู <laughs> ถ้า3หาง3ที่นั่งเนี่ยแอดก็อยากให้เอา0เอา5เอา9มาใส่ค่ะ เอา5เอา9เอา0มาใส่ค่ะถ้าเป็นมันเขาเน้นไปที่78กับ นี่หลายก่อนเพราะว่า23เนี่ยมันดังเกินแอดคิดว่ามันจะไปบ่รอด เพราะว่าเราได้แต้ม5อันนี้คือแต้มแล้วเนี่ยค่ะท่านผู้ชมนะแต้มนี่นะคะท่านผู้ชมนี่คือแต้มนะ นี่คือแต้มค่ะ แต้มบนนะคะ นี่คือแต้มบน เขาจับไปแต้มบนมันเด่นมาที่ มันได้ที่73ตามตารางของเขาขึ้นได้ที่73 73 78ถ้าเน้นไปที่73แล้วก็78 78เนี่ยถ้าชอบ3หางก็เอาที่0 0แล้วก็5แล้วก็9มาใส่ค่ะ0 5 9มาใส่ค่ะเพราะว่ามันมี3อยู่แล้ว0 5 9มาใส่ถ้าเป็น0ก็เป็น073 573 973ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นคู่ตัวเลยถ้า78 78เขาก็จะเอา5มาใส่เอา0มาใส่เอา9มาใส่ค่ะ ถ้าเอา0มาใส่ก็เป็น078 978แล้วก็578ค่ะ ถ้าหมุนไปนี่มันก็จะมีแต้มหลัก58คือเก่าค่ะท่านผู้ชมบางคนว่าเขามัก35บน35มันมี3มีแล้วถ้าเอา5มาใส่ก็จะเป็น573มันก็จะเป็นคู่โต๊ดได้คือเก่าค่ะเป็นคู่โต๊ดได้คือเก่าสำหรับสายบน สำหรับจับคู่ล่างค่ะจับคู่ล่าง จับคู่ล่างเขาก็จับไปตามแต้มคือเก่าค่ะนี่แต้มนะแอดใจเบิ่งแต้ม อันนี้แต้มนะคะ4 5 7 8นี่คือแต้มที่เขาวงกลมไว้คือแต้มเด่น4 5 7คือเด่นค่ะ อันนี้คือแต้มนะคะแต้มล่าง จับคู่ค่ะนี่มันมีคือจัง1 5 6 9 0 7ค่ะท่านผู้ชมอยู่ในบนอยู่ในนี่ก็คือจับมาในนี่ก็คือตัวใดที่ได้แต้มค่ะตัวใดที่ได้แต้ม ที่1 6 1 7 9 1 6 1 7 5 9 6 9 5 0 7 0ค่ะ1 6 1 7 5 9 6 9 5 0 7 0ค่ะ เน้นไปที่161750ค่ะ161750ตามสูตรของเขาค่ะตามสูตรของเขาถ้ามาเมืดมาค่ะจะที่30ค่ะมาเมืดเลยค่ะมาเมืดได้30นะเพราะมันเป็นตัวดับเรียกว่ามาเมืดค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีสายล่างอยู่อีกชุดหนึ่ง ก็คือได้ตัวเดียวกันนี่แหละค่ะ จับออกมาแล้วก็ได้ตัวเดียวนี่แหละ นี่ ก็คือเอาครบล่างของแอดแล้วก็ไปของอีกอาจารย์ท่านหนึ่งมาชนกันว่ามันจะเหลือตัวใด งวดที่ผ่านมาแอดชนไว้มันอยู่เหลือที่139 139มันออกที่31ค่ะ งวดนี้งวดวันที่16กันยา2568แอดเอามาชนกันมันเหลือที่1796ค่ะ1796ค่ะเหลือเขากับหมุนนั่นนี่กันมันก็จะมี1716คือเก่าค่ะท่านผู้ชม1716คือเก่าก็คือมันได้แต้มของตัวนี้ค่ะอันนี้คืองวดแรกที่ใช้งานนะคะงวดแรกที่ใช้งาน ท่านใดชอบยังไงก็หยิบจับได้ค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไปตามสูตรค่ะ มาเบิ่งความฝันค่ะสำหรับความฝันเนาะ เอาแดดละค่ะท่านผู้ชม <laughs> แดดแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับความฝันค่ะฝันนี่ฝันของลุงแหล่ ลุงแหล่ฝันตั้งแต่วันที่6ค่ะวันที่6ฝันแต่วันที่6ฝันว่าไปแทงไฮโล สั้นขึ้นมาบัดได้ก็ได้ตั้ง63เอียว63เอียวค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นแค่แนวทางนะคะ63เอียว63เอียวแล้วก็ได้ตีเป็น136ค่ะ136และ193ค่ะอันนี้คือความฝัน ฝันแรกค่ะฝันวันที่6ค่ะฝันวันที่6อันนี้ฝันวันที่12ค่ะลุงแหล่ฝันคือเก่าฝันวันที่12ฝันวันที่12ฝันว่ามีผู้ชาย ผ่านทางมาห้องบอกว่า อย่าลืม30เด้อ อย่าลืม30เพิ่นเคยมาบอกอยู่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเคยมาบอกครั้งหนึ่ง60มันออก50มันลดลงแต้มหนึ่งนี่ถ้าลดลงก็จะเป็น40ถ้าขึ้นจะเป็น40ถ้าลดจะเป็น20ค่ะอันนี้ก็เป็นแค่ความฝันนะคะท่านผู้ชมตรงจิตตรงใจผู้ใดก็จะค่อยหยิบจับเอาค่ะเพราะว่าเป็นแค่แนวทางความฝัน ฝันนี้จะเป็นของพอนอนนาค่ะพอนอนนา นี่บ่เคยซื้อเลขบ่เคยซื้อเบอร์บ่เคยซื้อหวยค่ะท่านผู้ชม มีผู้ชายร่างดำ มีผู้ชายร่างดำมาบอก เลขนะมันจะออก34 374 473 3ตัวเขานี่แล้วว่ะ อยู่ในนี่เลยตัดเล่นเลยค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นแค่ความฝันค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นแค่ความฝัน ใครชอบฝันใดก็หยิบจับสำหรับฝันเมื่อคืนนี้แอดฝันหันก็คือฝันว่ามีผู้เจ้าเมืองแอดไม่รู้ว่าเจ้าเมืองไหนนะคะท่านผู้ชมนี่ก็คือฝัน <laughs> ฝันว่าเจ้าเมืองมาหมักมาชอบมาหมักมาชอบ เล้งใส่ตาเฮาเลยเฮาไปยางไปใส่ก็มองตาเฮาแต่ว่าถ้าฝันแบบนี้แอดคิดว่ามันจะหวยจะเข้าบ่รู้ว่าสูตรบนหรือสูตรล่างค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะดุลพินิจของแต่ละบุคคลชื่นชอบจังค่อยหยิบจับไม่ชอบมองผ่านได้ค่ะจังไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยขอให้มานขอให้เฮงทุกคนค่ะท่านผู้ชมผู้ใดบ่มีดวงก็ขอให้ดวงเปิดผู้ใดมีดวงเปิดอยู่แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนค่ะมันๆเด้อค่ะท่านผู้ชม